วันนี้เป็นยังไงบ้างคะทีมรับการบ้าน เชิญกิ่งแก้วค่ะ
ก็เป็น 6-7 ชั่วโมงที่คุ้มค่าค่ะ ก็เป็นอะไรที่แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันสดชื่นแล้วมันตื่นตาตื่นใจทุกซีรีส์ทุกช็อตทุกตัวแสดงเลยที่เป็นตัวจริงเสียงจริงแล้วก็ทุกการกระทำแล้วก็เป็นสิ่งที่ไม่ว่าเราจะต่อสู้เนี่ยค่ะไม่ว่าจะเหลี่ยมมุมในการแพ้ในการชนะนะคะทุกท่านก็ล้วนจะได้ประโยชน์ ทุกสถานการณ์สามารถเอาประโยชน์ได้หมดเลยก็อนุโมทนาบุญกับพี่น้องทุกท่านนะคะที่ได้นำมาแบ่งปันนะคะแล้วก็อนุโมทนาบุญ แล้วก็ต้องกราบนะคะอนุโมทนาบุญแล้วก็กราบขอบพระคุณท่านอาจารย์หมอเขียวนะคะที่ให้มีการส่งการบ้านนี้เกิดขึ้นนะคะรู้สึกว่ามันทำให้เราเนี่ยได้อ่านเหลี่ยมมุมของกิเลส แล้วก็เป็นเหลี่ยมมุมที่มันสนุกสนานไม่น่าเบื่อเลยตลอดระยะเวลาที่นั่งอยู่นะคะแม้จะไม่ได้รับประทานอาหารนะแต่มันก็ตื่นเต้นและอิ่มใจนะคะอนุโมทนาบุญพร้อมค่ะ
สาธุค่ะ อนุโมทนากับกิ่งแก้วประทีปบุญเช่นกันค่ะอนุโมทนากับพี่น้องที่ส่งการบ้านกับพวกเรานะคะปอนเป็นยังไงบ้างคะวันนี้ ปอนวิภากล้าในธรรมค่ะ
ค่ะวันนี้ก็อนุโมทนากับพี่น้องทุกๆท่านค่ะ ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เต็มอิ่มไปกับ เหลี่ยมมุมของพี่น้องที่มาแสดงในการล้างกิเลสของแต่ละท่านนะคะ เห็นพลังความภาคเพียรของแต่ละท่าน แล้วก็ การที่เอามาแบ่งปันเนี่ยนะคะอ่อนก็ยังเก็บประโยชน์ได้อยู่นะคะ จาก ทุกๆการบ้านเลยค่ะ เป็นสิ่งที่มีคุณค่ามากๆค่ะ
อนุโมทนากับออนค่ะ ออนวิภากล้าในธรรมค่ะ ค่ะเชิญกุ้งประภัสสรค่ะ เมื่อไหร่จะมีชื่อทางธรรมคะเนี่ย
อ๋อ ก็กะว่าเดี๋ยวจะ พอดียังไม่ได้เขียนเลยค่ะว่าตัวเองชอบอะไรว่าจะเขียนแล้วจะส่งไปขอค่ะเพราะว่าถือว่าตัวเองเป็นจิตอาสาเต็มตัวแล้วค่ะเพราะว่าจะไปขอแล้วก็ คือ สำหรับวันนี้นะคะก็ กุ้งมองว่าวันนี้กุ้งรู้สึกว่าโอ้ตัวเราเนี่ยเปลี่ยนไปด้วยรอบตัวไปด้วยความสุขอะค่ะ คือไม่ว่าฟังใครจะพูดยังไงก็แล้วแต่อะค่ะ บทสรุปของทุกท่านนะคะจบด้วยความผ่องใสอะค่ะ แล้วก็เราได้เรียนลีลาแต่ละท่านเนี่ยก็ลีลาแตกต่างกันไป วันนี้อยากพรุ่งนี้อยากแล้วก็เชื่อว่าจริงๆพี่น้องถ้าได้มาเรียนรู้เนี่ยก็จะมีความสุขกับสิ่งที่ได้เรียนนะคะ คือแม้กระทั่ง เราฟังไม่ใช่เราฟังพี่น้องอย่างเดียวนะคะ การได้ฟังครูรู้คำคอมเมนต์นะคะตรงนั้นน่ะสำคัญมากเลยอะค่ะแล้ววันนี้ค่ะถ้าพี่น้องได้ฟังตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยจะเห็นว่า พี่นิดหน่อยอะค่ะ จะมาขยายธรรมะในหลายๆข้อเลยอะค่ะ ดูเลยว่าเราจะจัดการกิเลสยังไงหรือแม้กระทั่งการกินมื้อเดียวคือกุ้งว่าใครที่สู้กิเลสไม่ได้ในวันนี้ค่ะ ถ้ามาฟังคลิปนี้ค่ะจะเห็นหนทางเลยค่ะแล้วก็จะมีคำเล็กๆอะค่ะว่าเอ๊ะเราจะสู้กิเลสเราจะใช้คำไหนวันนี้ใช้ได้หมดเลยอะค่ะแล้วก็เมื่อวานนี้ค่ะที่มีอปริหาตอนกลางคืนกันนะคะ ท่านอาจารย์หมอเขียวได้พูดไว้อะค่ะว่าใครได้ฟังส่งการบ้านมีประโยชน์แล้วก็ให้กำลังใจกำลังปัญญาอาจารย์ก็ได้ฟังบ้างบางทีก็แบกมือถือไปเปิดฟังไปคือพอพูดได้ยินอย่างเงี้ยนี่คืออาจารย์หมอเขียวนะคะ ยังต้องแบกมือถือไปฟังพี่น้องส่งการบ้านเลยค่ะแล้วเราพี่น้องที่ได้ส่งการบ้านนะคะ เรารู้ไหมคะว่าวันนี้ค่ะเป็นวันที่เราอะได้พูดกับท่านอาจารย์นะคะเราไม่มีโอกาสรู้เลยนะคะว่าวันนี้ที่เรามาส่งการบ้านเนี่ยเราอาจจะได้ส่งให้กับอาจารย์ซึ่งอาจารย์อาจจะได้ฟังอาจารย์บอกโอ้บางทีก็นั่งขุดดินนะคะถ้าขุดก็บางทีก็ต้องเอาออกมาแต่ถ้าอาจารย์ทำได้ค่ะอาจารย์ก็ฟังอยู่ตลอดเวลาค่ะ และอาจารย์ก็บอกว่ากิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่มีประโยชน์แล้วก็ก่อให้เกิดปัญญาแล้วก็บรรลุธรรมอะค่ะแล้วก็เลยจะบอกว่า อย่างพวกเราอะค่ะที่ได้มาอยู่กันที่เนี่ยวันนี้ก็87คนที่89คนที่กุ้งเห็นสูงสุดนะคะแล้วก็มาส่งกันบ้านกัน ประมาณ33ท่านก็จะบอกว่าที่ท่านได้มาส่ง33ท่านนะคะเชื่อเลยค่ะว่าตรงนี้เป็นประโยชน์กับทุกคนที่ได้ฟังอะค่ะแม้กระทั่งอาจารย์หมอเขียวซึ่งเป็นครูของเราอะค่ะก็ยัง มีความเพียรที่จะฟังพี่น้องด้วยอะค่ะเรียกง่ายๆว่า พี่น้องพูดเนี่ยค่ะเป็นประโยชน์กับทุกท่านเลยค่ะใครที่ได้เข้ามาฟังนะคะก็จะได้รับประโยชน์ตรงนี้ค่ะสาธุค่ะ
ค่ะอนุโมทนากับกุ้งค่ะนี่ภาคเพียรเก็บรายละเอียดร่วมกับพี่น้องที่ช่วยกันจดนะคะงานหนักเหมือนกันนะคะเนี่ย เป็นผู้ที่บันทึกนะคะแล้วก็ พี่น้องเราได้สลับกันมาช่วยกันบำเพ็ญตรงส่วนนี้นะคะพี่น้องท่านใดที่ไม่ได้ฟังต่อเนื่องหรือว่าอยากจะ ดูย้ำข้อมูลในส่วนที่ มีการเก็บประเด็นไว้นะคะพี่น้องสามารถที่จะติดตามได้นะคะในเรื่องของบันทึกการบ้านซึ่งจะแชร์ในไลน์กลุ่มของพวกเรานะคะค่ะเชิญดร.ผุษดีค่ะ
ค่ะ การที่มาฟังหมู่มิตรดีนะคะ พูดคุยสภาวะธรรม หรือกิจกรรมการงานที่ท่านทำซึ่งจะบอกเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยทั้งสภาวะธรรมและเทคนิคต่างๆนะคะ เป็นเรื่องที่ฉลาดมากเลยนะคะ เพราะว่าเราไม่มีเวลาที่จะขนาดที่เราจะต้องไปเรียนรู้ทุกอย่างด้วยตนเองขนาดนั้น ยิ่งไปกว่านั้นนะคะ ปัญหาส่วนตัวของเรากิเลสส่วนตัวของเราเนี่ย เราคิดคนเดียวเนี่ย มันก็จะวนๆนะคะ แต่มาฟังเพื่อนเนี่ยบางคำบางประโยคเนี่ยค่ะ มันก็คือคำตอบของเราด้วยนะคะ กิจกรรมฉลาดฉลาดอย่างนี้ยังมีอีก2วันนะคะ ในรอบนี้นะคะ ก็ยินดีกับทุกท่านนะคะ ที่มีส่วนร่วมในเหตุการณ์ครั้งนี้ค่ะ
ค่ะ อนุโมทนากับดร.ผุษดีเจริญวยเจตนะคะ ท่านต้องใช้คำว่าฉลาดนะคะเพราะกิเลสของท่านอ่ะ ไม่รับไว้ไม่ฉลาดนะคะ ไม่ใช่คุณผุษดีนะคะคุณผุษดีนะคะกับคุณมิเฉงนะคะคุยกันค่ะ ในวันนี้นะคะเป็นวันที่2ของการส่งการบ้านแล้วเรายังเหลือเวลาอีก2วันนะคะพี่น้องท่านใดที่พิจารณาอยู่ว่าจะร่วมส่งการบ้านดีไหมนะคะถ้ายังไม่เคยนับหนึ่งเลยนะคะขอเชิญชวนมานับหนึ่งที่เราในการส่งการบ้านรอบนี้นะคะเป็น การบ้านของเราของเพื่อนเนี่ยเป็นการบ้านของโลกด้วยนะคะเพราะว่าสิ่งที่พวกเราแบ่งปันไปเป็นประโยชน์ตนแล้วก็ยังเป็นประโยชน์ท่านได้อีกด้วยค่ะค่ะกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์หมอเขียวดร.ใจเพชรกล้าจนที่นำองค์ความรู้การแพทย์วิถีธรรมและความรู้การล้างกิเลสมาขยายกับพวกเรานะคะกราบขอบพระคุณอาจารย์ค่ะ
กราบขอบพระคุณ
กราบคารวะผู้มีอายุยาวทุกท่านค่ะ กราบคารวะหมู่มิตรดีทุกท่านค่ะ
เจริญศีลเจริญ
เด็กคารวะผู้ใหญ่ค่ะ
เจริญศีล
พบกันใหม่โอกาสต่อไปค่ะเจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์ทุกท่านค่ะ